แม่นบ่
เออแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
โอ้แม่นบ่
ผมว่าแม่นครับ
เออแม่นอยู่บ่
แม่เบา
เออ
ผมว่าแม่นครับ
อาจารย์มันมาพี่มันมัน
อืม
มันจะสิแจ้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มา
นี่มาเหมือนทีมเลยอ่ะ
เปิดทีมครับเปิดทีมประมาณยี่สิบกว่าคนครับ
หลายคน
ก็เหมือนทีมก็ประมาณยี่สิบ
โอ้ FC ปูเล่มาหมดโรงเรียนเลยครับพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้มาคอนเสิร์ตอยู่ซุ้มแพ้ซะบ่บัดนี้โอ้
เอาว่ามีเงินใส่เขา
โอ้โหมีครับ
เออเออเออ เอาเอาเดี๋ยวติดท้ายให้ไปโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาติดท้ายให้
เอาว่าประชาชนมาบัดเนี่ย
โอ้ได้
ยืนนี่บ่ยืนนี่พ่อยืนนี่เดี๋ยวติดท้ายให้เอามาเอาโทรศัพท์มาที่ล่ะ โทรศัพท์เจ้าแหม
เฮงโทรศัพท์กล้องมึงงาม
อุ้ยงาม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  อืม อุ้ยพุ่นอ่ะ เออเออเออ
เอ้ยไปละละ
อืม เอาหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอามาของคนนั้น ครับครับผม
ผมนะครับ
เออมามา เอาถ้าเฮ็ดกล้องให้ได้ไหมล่ะเอากล้องนะ เอา เออ มามา อืม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งลายนอนลายนอนลายนอน หนึ่งสองสาม เบยเท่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 มามา เออ
เอาเอาลง TikTok น้ำเด้อครับ
เออลงนี่เด้ลงนี่อัด
ผมลง TikTok
นี่นี่วิดีโอนี่ไงนี่นี่วิดีโอนี่อัดไว้อยู่นี่ เออ อืมเอาปั๊บ ปั๊บเอาลายนอนลายนอนน้ำลายนอนน้ำ อืม โอเคเอา เอาเออถ่ายคลิปร้องเพลงพร้อมเด้อ
เอากีตาร์มาเอากีตาร์มา
เอาเอากีตาร์มา
เดี๋ยวเสียชั่วโมงก่อนเลยครับ
เออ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 
ไม่ใช่ไม่โคตรดีอ่ะ
เป็นเนาะ
เต้น
ครับ
โรงเรียนชุมชนนนหันบันครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากีตาร์ก่อนนะเต้นวะเนี่ย
ใช่ครับ
เอาเอาน้องให้น้องมาก็เลยตัวนั้นถือมาเลยน้องขับรถมา
นี่ครับตัวแท้ครับเต้นนะ
เห็นเห็นคลิปยังเกาะคลิปหมากอีหยังนั่งแดงเกาะ
หมากหมากเงี้ยวครับ
เออแง้วหมากแง้ว
โอ้บักเงี้ยวครับ
เออหมากแง้วเคยกินอยู่บ่
ก็กินครับ
เออ
แต่ว่ามันมันแซ่บอยู่เลยครับแต่ว่า
มันสมบ่
เนื้อมันหน่อยโพดครับ
โอ้เออในมันใหญ่ในมันใหญ่
แม่นครับ
อืม
ผมมาผู้สาวเลยแม่ผมเนี่ย
โอ้
อันโรงเรียนไหนก่อนนี่
โรงเรียนชนโนนหารมันครูครับ
ไปไปแข่งกีฬาอย่างกีฬาสีบ่หรือกีฬา
กีฬาฟุตบอลครับ
ครับโอ้
แม่นครับอาจารย์แดดครับครูแดดครับ
โอ้ โอ้
ครูกฤษดาอ่อนตาอ่อนตาเสียงครับ
บ่
แม่น
ปะโถ
อาจารย์ค่า น้อยเล็กหนีโรงเรียนมา
เออ เดี๋ยวส่งคลิปให้เพิ่นเลยนี่ส่งคลิปให้เพิ่นเลยว่าหมู่เจ้าหนีโรงเรียนมานี่
ผมว่า
บาทนี่ละ
ผมมาแข่งบอลเนาะมาแข่งบอลครับ
มาแข่งฟุตบอลแต่ว่าหักมาถ่ายรูป
บออ๋อมาแข่งฟุตบอล
ครับ
อืม
ผมผมไปซื้อเซเว่นแล้วผมไปเซเว่นแล้วผมย่างมา
ไปเชเว่น
อ๋อ
ผมเลยมาเห็นครับ
อ่า
อ๋อเออ
ผมจำได้
เออ เออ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 
นี่ละค่ะ การ FC รุ่นนี้ละค่ะได้ใช้งานยาวๆเพราะว่าเขาบ่ทันเป็นบ่าวเด้
อืม เออเออ
พอดีแล้วเฮาเฒ่าเขาก็สิยัง อันนี้อยู่
เออแมน
เป็นบ่าวสักหน่อย
ครับ
ไป
ครับ
อย่าลืมไปกดติดตามพี่ปูเล่เด้อ
โอ้กดติดกดติดตามแล้วครับกดแล้วครับ
ผมกด
อ๋อกดแล้วอ๋อเออเออ
กดแล้วครับ
กดแล้วสองเทื่อกดติดตามหน่อยกดออก
เออเออ
โรแมนครับ
นี่จะมาถ่ายเพลงใหม่ตัว
อ่า
เพลงหยังครับ
กีตาร์เขาใส่เนาะกีตาร์นี่เนาะ
นี่สิลองจะฟังคุณคุณไปเอากีตาร์
เออเออ
ไปครับ เพลงแบบจังไหนครับ
เอาตบมือก่อนตบมือก่อนเอาเพลงบักเงี้ยวก่อนเอาเพลงบักเงี้ยวตบมือใส่กัน
นี่สิลองจะฟัง เอ้าต่อต่อต่อ
อ่ะ
ต่อผู้ละอลองเอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ต่อละผู้ละอละลองเอ้า
เยอะเอ้ยเอ้ย
ต่อเป็นละท่านน้องที่บ่าว
เยอะ
มาเห็นอาละหัวใจจูบเจ้าเอาเด้าจูบเจ้าจูบเจ้าจูบเจ้ากันเอากันละว่าแม่เนี่ยขอน้องที่ฟัง โอ้
ชนะจักเทียอยู่บ่ชนะจักเทียอยู่บ่แข่งบ่
ยังไม่ได้เตะครับยัง
ฉันไม่แข่งเลย
โอ้เจ
ไม่ทันได้เตะครับแต่ว่าซุ่มผมนี่
อืม
เอา
สองคนแข่งดุแล้วครับ
โอ
ขอสปอ้นเซอร์จากเจเจขอสปอนเซอร์
ขอสปอนเซอร์ให้เอสเคหน่อยครับ
เออ
เจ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  เอเคเหรอลูก
นี่
ใช่ครับ
อ๋อ
เอสเค
ผู้ใดส่งเขา
เจ
เกิดเลย
เจ วี วางเจ
เกิดเลย
เจ วี ขอสปอนเซอร์หน่อยวางเจ
เจวีขอสปอนเซอร์หน่อยครับ
นี่อย่างเราคือสปอนเซอร์
เจ้าสปอนเซอร์หรือเจ้าเอ็มร้อย
เอา
เอาสปอนเซอร์ครับ
โอ้ เอาสปอนเซอร์ครับ
โอ้เอา
สปอนเซอร์เป็นยังดี
เอาสปอนเซอร์เป็นคอขวดสิบสองบาทครับ
โอ้
<laughs>
โอเคโอเคเดี๋ยวเต้นคลิปเดี๋ยวจัดให้เลย
เย้
อืม
ขอบคุณครับ
เอาเอาเอาม้วนละโสบัดม้วนละ
มาเขาเตา เตาแค่หนึ่งเตาเตา
ม้วนม้วนละโสเอา
เอ้ย
ได้ใจมา
<laughs>
โรงเรียนครู่เด็ดมาก็ได้ใจแล้ววะ
เออ
ครูเด็ด
เพิ่นสอนบ่เพิ่น
เด็ดมาเฮ็ด
สอนครับสอนครับ
ได้สอนบ่ เพิ่นสอนวิชาหยัง
สอนดนตรีครับ
ดนตรีครับ
โอ
ดนตรีโอ้
้
กีตาร์เอาเลยกีตาร์แล้ว
แสดงว่าเจ้า แสดงว่าเจ้าเล่นดนตรีได้นี่
ก็ เออบ่ได้ครับเล่นบ่ได้
โอ้
เล่นบ่ได้หรอกครับเขาเป็นคู่หรือเป็น
เต้นบ้างแม่
ครับโอ้โห
เจ้าอยู่กองกลางแมันบ่
ครับ
นั่น มานี่อยู่กองหลัง
โอ้โมเมนครับอยู่ ซี เอ็ม กับเซนเตอร์ครับ
บู๊ยไอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ผม
แบกไส้
โมเมนครับกองหน้าครับ
โบ
กองกลางครับ
เออ
แบ็คขวาครับ
โอ้ย
กองก้นครับ ได้โดนปานี่เมมที่บ่เต็มมือครับ
โอ้ยเต็มกระซ้างแล้วลบถิ่มตัวน้อท้ายแล้ว เออท้ายแล้วก็ลบถิ่มเลยเว้ย
สรุปเราที่ไทยไม่ดีคือลบจิบมาครับ
<laughs> เออ ลบถิ่มแล้ว
อันนี้หน้าม้าได้จังหวัดใดครับ
มานี่ล่ะก็อยู่บ้านเฮานี่ล่ะอยู่น้ำนี่ล่ะคอนสารนี่ล่ะมาบัดนี้มามา
มา
อันนะผู้เล่นั่งกลางกลางนั่งกลาง
เล่ก็นั่งตรงกลาง
อืมนั่งกลางกลางมา
ฮะ
นั่งนั่งตามก็ได้ตามโลกเอียดครับน้องอยู่ไม่ผมติด
อืม เออ
เอาเอาเอาเกี่ยมปิงซิงน้ำด้วยครับ
เนอะแก้มปิงซิงน้ำเอา
เอาแกไม่จริงป่ะเนาะ
เอาเอาแก้มปิงซิงก่อนหนึ่งสองสาม อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ยาวเข้ามายาวมาใกล้จุ่มจุ่มกันจุ่มจุ่มกัน
เออยังไม่ยัง
เขาก็น้ำกันเด้อ
เออ
อ่ะเดี๋ยวว่าจูที่ลองน้ำเนาะ
เออ
เอาครับเออกูลงบ้านจู้
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงไม่เป็นหรอกครับ
เอาว่าจูที่โก้
ที่ โยแก้มปิงซิ่งดากลิง
กูแกมจริงเดี๋ยว
ซิงอ่ะ
กับว่า
ที่หลัง เอาอีกถึงกัน
ล่วง ล่องเลยครับ
กูแกมปิงซิง
ดากลิงกับว่าทอเป็นตาสักแล้วพอเต้นเหลียวเห็นหน้า
เออ เออ เออ
เบาจ้อยจ้อยละลอยเลี้ยงมันยา
เออ
นี่ละนะละแนวคนเจ้าชู้
คำเบาคำจะละจ้าจะมา
คำจาจ้าจะมาก่อน
เฮ้อ
อ้าว
สายตาอ่อนละย้อนมาพ่อเจ้า พวกผมจ่อผู้จ่อขักกันเจ้าเหม็น
เออหมอนี่ร้องได้เว้ย
ก่อนคำเบาละผมเนาข้างในอ้าวแม่นอยู่มาละทางเป็นตา
จนหอ เข้าข้างใน จำไม่ได้แล้วครับ
เออเอาเอาเอาเพลงใหม่ไปเพลงใหม่เพลงใหม่
เอาไปนะเรื่องใน
เพลงใหม่เด้อบ่นี่สิไทยวีมื้อ
โอเคครับเจ้าครับเจ้าครับ
ไทยวีมื้อนี้เลยเนี่ย
เอามา
มา
ต่อผู้ละอลองเฮ้ย
เออ
ต่อละผู้ละอลอง ห้องเป็นละข้างน้องผู้บ่าวมาเห็นอายละหัวใจจูบเจ้าเด้าจูบเจ้าจูบเจ้าจูบเจ้ามันเขากันละว่ามันยัง
พ่อฟัน
ฟังฟังเตยรักเตยลา
เอ้ยต่อเออ เออ
ตั้ง
เอ้า มาหักกันเด้อเธอจ้า
เออเออเออ
สิพา เตย
โย
เป็นยังไง
ขอครับ
ขอท่อนแรกนะจะมากับปล่อยดอกมาหักกันเด้อจ้า
อ่า อ่าตอนฮะอ่าตอนแรกตอนแรก
ท่อนแรกนะ ได้ฟังท่อนแรก
มา
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย มาฮักกันเด้อเธอจ้า
เออ
มาฮักกันเด้อเธอจ้ามาจีบกันมาละอย่ามัวนั่งซึม
กันเด้อเธอจ๋า
เออ
หากใคร มันลืมหากใคร
เตี้ยนลูกเตะ
มันลืม
เตี้ยนลูก
เอละ
เออเออเออ
หาแฟน
เออ
ของจริงบ่แม่นเอ
เออ
ไอ อ้าวโอเพน
โย
ยิ้มหลายเรื่องโสดคอยนายเหลือเกินเรื่องโสดคอยนายเหลือเกิน
เย่ แล้วก็
โอ้สุดยอดค่ะนักบอลทีมนี้เอลดีตะ
จ้า
เต้นเต้นบ่เป็นว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาสปอนเซอร์เขากัน
ไน
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
มาเต็มของการสวนเสือไปเตะบอลพี่น้อง
เออ